รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง เห็นน้องแก๊งฮวยแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราพาทุกคนมาเที่ยวในเขตกรุงเทพค่ะ แถวลาดพร้าวนี่เองนะคะ จะพาไปพบกับร้านอร่อยถึง สอง ร้านเลย จะเป็นร้านไหนบ้างตามเราไปกันค่ะ และสำหรับที่แรกวันนี้นะคะพามาทุกคนมาอยู่ที่ร้านทีอินค่ะ ร้านนี้เป็นร้านชาแต่บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ชาอย่างเดียวนะ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับ inspiration ด้วย จะเป็นยังไงตามเราเข้าไปด้านในกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในร้านทีอินแล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยพี่โฟกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่โฟกค่ะโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านคือบรรยากาศดีมากแล้วคือไม่เคยมาร้านที่เป็นร้านชาเพียวๆแบบนี้มาก่อนเลยอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าคอนเซปต์ของร้านนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่โฟก
อ่า จริงๆคอนเซปต์ของ Tea In คือ Experience Space ครับคือการที่เราพยายามจะสร้าง Space เป็น Space ที่เรามาสร้างประสบการณ์ด้วยกันกับกับลูกค้ากับคนที่เข้ามามันใช้บริการนะครับเรียกอย่างนี้แล้วใช้ชาเป็นตัวกลางคือเรามีอาหารด้วยมีเบเกอรี่ด้วยแล้วก็เอาวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาด้วยอย่างเช่นออสเตรเลียเอยประเทศอย่างยิวเอยอะไรก็ตามนะครับเข้ามาผสมผสานกันใน
อ๋ออืม อ๋อ
Space แห่งนี้
เอาแล้วแบบนี้ลูกค้าที่จะมาที่ร้านของเราค่ะเขาจะได้รับประสบการณ์หรือว่าได้สัมผัสอะไรบ้างคะ
อืม คือนอกจากมาชิมอาหารกับชาเนาะที่ร้านมันก็มีพวกแบบว่าอะไรนะเวิร์กช็อปด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
ทั้งเวิร์กช็อปที่เป็นแบบเป็น paid workshop คือเวิร์กช็อปที่แบบเสียตังค์เนาะแล้วก็เวิร์กช็อปที่พยายามจะทำให้กับชุมชนข้างๆหรือนักเรียนนักศึกษาที่เกี่ยวกับเรื่องของการหาตัวตนหรือ
อ่ะ
self expression ต่างๆแล้วก็ข้างบนชั้นสามก็จะเป็น sound healing workshop นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราเดินทัวร์ร้านก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาข้างล่างมาชิมชาชิมอาหารกันนะครับ
อ่าโอเค ได้เลยค่ะจะได้หิวพอดีป่ะ <laughs> อ่านี่เราก็มาอีกโซนนึง
อ่า ใช่ครับ อันนี้คือโซนเวิร์กช็อปของที่ร้านครับ คือมันคือ
ค่ะ
space ที่เราจัดจัดเวิร์กช็อปให้กับลูกค้าครับ มีทั้งเวิร์กช็อปของเราเอง กับเวิร์กช็อปที่ co ศิลปินหรือคนที่อยากจะจัดที่นี่
อ๋อก็คือติดต่อมาได้แล้วก็มาทำที่นี่ได้
ใช่ใช่ให้เขาสามารถ express บางอย่างจากการชิมชาได้ เช่น ชิมแล้วก็วาดรูปอะไรอย่างนี้ครับ
อ
กินชิมแล้วก็ express ความเป็นตัวตนเล่าเรื่องเกี่ยวกับชาทำไมชอบสิ่งนี้ทำไมชอบกลิ่นนี้
ืม
มีตั้งแต่ชา blend ของที่ร้าน แล้วก็เป็น single origin ก็คือพวกชาดำชาเขียวชาอูหลงอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ
จะเริ่มพัฒนาโปรโมทสิ่งนี้ออกไป แล้วคนเราอยากจะแบบรับสมัครดีกว่า
ค่ะ
คนที่สนใจมามาทำเวิร์กช็อปนี้ด้วยกัน
อา โอ้โฮ
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้คือหนึ่ง้ในหนึ่งใน
โอ ดีจังเลย
strategy ของบริษัทที่อยากให้ชุมชนนะครับอยากให้คนโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาหรือวัยรุ่นนะครับเข้ามา attend workshop คือผมเป็นอาจารย์มหาลัยด้วย ก็คือเราเจอสิ่งนี้บ่อยมากในมหามหาลัยว่าเอ้ยเราเจอน้องๆที่แบบเฮ้ยบางทีเขามีความสามารถ
ว้าว ค่ะ อะฮะ
มีความเก่งนะแต่บางทีเขาพยายามหาตัวเองอยู่ว่าเขาชอบอะไรเขาทำอะไรได้ดีอืม
อา อืมพี่โฟกสอนเกี่ยวกับอะไรคะ
พวกสอนเกี่ยวกับ business ครับ business innovation ครับนะฮะแต่เราก็จะแบบเหมือนใส่แง่คิดบางอย่างในเรื่องของธุรกิจเนาะเพราะคนทำธุรกิจอะบางทีเขาเริ่มจากความชอบ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
เริ่มจากเฮ้ยฉันอยากจริงทำสิ่งนี้เริ่มจากเทรนด์ก็ได้
อืมอือฮึ
แต่บางทีเราทำไปสักพักอะถ้าเกิดเราตัวตนเราไม่ชัดนะครับ business ก็ไม่ชัดนะฮะการต่อยอดก็จะช้าหรือแบบไปได้ไม่ดีนัก
อืม อือฮึ โอ้ยดีจังเลยค่ะน่าสนุกมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือมาได้เรียนรู้แล้วก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงเนาะอันเนี้ยสำคัญมากๆอืม
ครับ ใช่คือ คือชาทำให้คนสงบครับทำให้คนนิ่งอยู่กับ moment ตรงนั้น อันนั้นคือหนึ่งใน tool ที่ดี
ค่ะ อา
อ่าแล้วค่อยเราค่อยไปต่อว่าเราจะสร้างสรรค์ยังไง
อือฮึอืมนี่แหละค่ะต้องหาเวลามาให้ได้แต่ยังไม่หมดใช่ไหมคะเรายังมีอีก
อืมมากกว่า ครับ อืม ยังมีอีกครับ ข้างบนจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ sound healing กับ sound bath นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันข้างบน
อ๋อ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ นี่อยู่ชั้นสามครับมันเป็นโซน
ค่ะ
sound healing นะครับผมเอ่อ T In Corporate กับ
อืม
จี เอ็น อาร์ นะครับผมวันนี้พี่พี่เอิร์ธนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ะ ค่ะ
เราจะเป็นการตีขันทิเบตให้แล้วให้เอ่อลูกค้าของเราหรือว่าผู้ที่ต้องการมาบำบัด
อืม
ผ่อนคลายนอนไม่หลับครับผมมานอนได้ที่นี่ครับผม
โอ
อืม
ใช่เพื่อให้เรานั้นเสริมสร้างการนอนหลับให้เข้าสู่เขาเรียกว่าชั้น
้
deep sleep
อา
อืม
ค่ะ
อ่าแบบว่าส่วนลึก
อือฮึ
ส่วนลึกของการแบบนอนหลับเพื่อกระตุ้นฮอร์โมนคือทุกครั้งที่เวลาเราหลับลึกอะครับมันจะทำ
อืม
ค่ะ
ให้การตื่นนอนของเรามาอีกวันหนึ่งมันรู้สึกผ่อนคลายใช่สด
สดชื่นอ
อืม
ชื่นเพราะหลายคนมีอาการนอนไม่หลับ
ืม
อืม
หลับไม่สนิทบ้าง
อะฮะ
ตอนคืนหลับหลับตื่นตื่นบ้างอะไรเงี้ยครับผม
เป็นหมดทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> เป็นหมดทุกอย่างเลย
เป็นหมดทุกอย่างที่ต้องมาลองเลยครับ
ใช่แล้วกลายเป็นว่าตื่นมาแล้วมันรู้สึกแบบนอนเท่าไรมันก็ไม่เต็มอิ่มอะมันยังง่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวต้องลองครับแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ ดีเลย ค่ะงั้นเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะชวนทุกคนมาหลับกันนะคะ <laughs>
ครับเป็นไงบ้างครับคุณแมว
สบายมากค่ะ เมื่อกี้คือเหมือนได้ยินเสียงเป้งเดียวพอก็ไปแล้ว <laughs> หลับไปแล้วไม่รู้เรื่องเลย โอ้มันทำให้รู้สึกแบบหลับง่ายขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ผสมกับแบบไอร้อนๆของที่นอนอันนี้นะคะ
อืม
เพราะเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนอ่ะคือความเครียดมันเยอะเนาะน่าจะอยากมาทำอะไรแบบนี้แหละ
อืมใช่
สามารถมาได้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยครับผมก็สามารถติดต่อ inbox ได้ทางเพจร้าน Tea in Cafe ก็ได้ครับผมหรือว่าทาง
ค่ะ
จี เอ็น อาร์ Sound Healing Center ก็ได้ครับผม
อ่าแล้วต้องมาเป็น private อย่างเดียวหรือว่าเป็นกรุ๊ปยังไงได้บ้างอะคะ
เรามีทั้งสองแบบเลยครับ
อืม
อืม
แบบที่หนึ่งคือแบบ private
อืม
อ่าอันนี้คือบำบัดก่อนนะครับผมผ่อนคลายไม่ใช่คลาสเรียน
อืม อืม
ก็ private นี้เรารับหนึ่งถึงสองคนเต็มที่
อืม
อ่า
นะครับบางคนอยากมาคู่สามีภรรยา
อ
อ่าหืรือว่ามากับคุณลูกเพื่อนสองคนอย่างเงี้ยเราก็มี
ม ค่ะ
private หนึ่งถึงสองคน
อ่า
อืม
ใช่ครับหรือเรามีเป็นคลาสกรุ๊ปก็มีครับผมอ่าก็คลาสกรุ๊ปนี้ก็สอง
ค่ะ
ถึงหกคนได้เลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาพร้อมกันได้เราก็จะทำเป็น
อืม
โอ้
sound พร้อมๆกันนอนฟังพร้อมกันได้เลย
อ่า
อืม
ใช่ครับครับแต่นอกจากเอ่อจะมานอนผ่อนคลายบำบัดแล้วนะครับผมก็เรายังมีคลาสเรียนอ่ะเป็นคอร์สครับผมมีทั้งหมดด้วยกันสองคอร์ส
อืม
ค่ะ
อ่าคอร์สที่หนึ่งคือคอร์ส basic
อื
เรียนด้วยกันทั้งหมดสามวันครับ
ม อืม
อ่า ส่วนอีกคอร์สหนึ่งเป็นคอร์ส advance
อืม
ค่ะ
อ่าเรียนต่อเนื่องจาก basic เลยห้าวัน
อ๋
อืม
อ่าเรียนทั้งหมดคอร์ส
อ
advance เรียนทั้งหมดห้าวันนะครับผมคุณสามารถกลับไปซื้อขันแค่ใบหนึ่ง กลับไปทำเองที่บ้านได้เลย
นี่คือไม่ต้องขันเยอะแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่า ไม่ท่องก็ได้ครับ
ใบเดียวก็ได้เนาะ
อืม
ใบเดียวก็ได้ครับ
เออแต่ทำไมนอนตื่นขึ้นมาแล้วมันหิวจังเลยอะคะ
ก็พอหิวแล้วนะครับได้เวลาเรามากินชากินอาหารกันแล้วครับอืม
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่เอิร์ธก่อนนะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
คะขออนุญาตไปจิบชาต่อแล้วจะได้ครบสูตรเลยค่ะ
ได้ครับ
คือเขาจะมีกลิ่นความหอมของชา
อืม
แล้วก็คือตอนแรกเราเราจะเข้าใจว่ามีความเป็นชานมอะแต่มันไม่ใช่
อืม
มันมีความเป็นเครื่องเทศด้วยอะ
ใช่
มันเป็นรสชาติชาที่แบบแปลกมากเลยทุกคน
The destination. The destination.
เอาละค่ะ มาที่ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านชาทั้งทีเนาะไฮไลท์ก็ต้องเป็นชาอร่อยๆ
ชา
แล้วก็เมนูอาหารโอ้โห เยอะมากเลย อันนี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะพี่โฟกคะคืออะไรบ้างคะเนี่ยให้พี่โฟกแนะนำหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเอ่ออาหารก่อนแล้วกันนะครับก็ตัวนี้เป็น
ค่ะ
Thai breakfast bagel นะครับก็คือเอาเบเกิลมาประยุกต์กับอาหารไทยเป็นไข่เจียวทอดสดๆก็มีซอสของที่ร้านนะครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่ คิดอยู่ว่าหน้าตาเหมือนไข่เจียวเลย
ใช่มันคือ combination ของอาหารฟิวชั่นครับถัดมาจะเป็นอันนี้
อันนี้
อันนี้เป็น You on board ครับผมก็คือเป็น selection ของเบเกิลผสมกับเหมือนกับข้าวเลยอยากสั่งอะไรก็คือเหมือนแบบเป็นติ๊กติ๊กเอาอะครับว่าวันนี้อยากกินเบเกิลเป็น base นะกินกับอะไรสลัดหรือไข่หรือเบคอน
อ่า
แล้วก็ตบด้วยของหวานที่เป็นกราโนล่า ก็ได้เหมือนกัน
อืมจริงๆสั่งอันนี้เซตเดียวคืออิ่มเลย
อืม ใช่นี่คืออิ่มเลยนี่คือนี่คือ main course นะครับอือหือ
ค่ะ ต่อด้วย
แล้วก็ต่อด้วยขนมหวานละกันอันนี้เป็นลามิงตันนะครับลามิงตันเป็นขนมหวานประจำชาติออสเตรเลียครับผมแต่ว่าเราประยุกต์มาทำกับชา
นี่อุ๊ยน่ากินมาก ค่ะ
ก็คืออันนี้จะเป็นรสชาไทยแล้วก็
อืม
ชาเขียว
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นเมนูชา
เชดชาครับผมก็อันนี้เป็นเชดชา blend นะครับตอนนี้หยิบมาสองตัวคือตัวขนมชามกับตัว
ค่ะ
Escape นะครับ
อันนี้ขนมชามอันนี้ Escape อื
ขนมชามใช่ ใช่ขนมชามเป็น non-caffeine นะครับผมก็คือเป็น
ม
base เป็นใบเตยนะครับอัญชัน แล้วก็
อ๋อ
Escape จะเป็นอูหลงมา blend กับโรสแมรี่แล้วก็ตัวส่วนผสมอื่นๆ อันนี้จะเป็นตัวประยุกต์ขึ้นมาเป็น creative drink ครับ
วันนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
ของที่ร้านเนาะก็คือเอาขนมชามเนี่ยครับมาทำเป็นขนมชามคราวก็คือใส่ foaming
เป็นอันนี้
เข้าไปใส่กะทิเข้าไปนะครับก็จะเป็นขนมหวานจริง
อ่าก็คือ
ๆ เลยแล้วก็ตัว
ค่ะ
Escape Citrus ก็คือเอา
อย่างอันนี้คือ
Escape เมื่อกี้แหละครับ
อันนี้
มาใส่ตัว citrus เข้าไปใส่ส้มใส่โซดาใส่อัญชันเข้าไปเพิ่มนะครับ
ค่ะคือชื่อร้านอ่ะชื่อทีอินแต่ว่าตัวชามีจำหน่ายด้วยก็คือแบรนด์ชื่อนี้เลยตัว
ใช่ มีจำหน่ายด้วยครับ ใช่ครับชื่อตัวครับ
ตัวที่คือตัวเราเนี่ยเหรอคะ
ตัวเราถูกต้องครับอืม
อ๋อแต่ว่าเติม S เข้าไปมีความหมายไหมคะ
ใช่ คืออยากให้ทุกคนนะครับเหมือนแบบคนที่เหมือนดื่มชาเราหรือเสพชาเราเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองอ่าฮะเพื่อค้นหาตัวตนอะไรเงี้ยครับ
อ่า แต่เท่าที่รู้มานะคะถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้เนี่ยสั่งเมนูชาก็คือเป็นชาที่ทำสดๆเลย
อืม ใช่ทำสดๆเลยครับมีตัวหนึ่งก็คือเป็นชาอินเดียมาซาลาชัยนะครับก็คือเป็นชาอินเดียนี่แหละครับเป็นมาซาลาชัยที่ผมเอาสูตรมาจากอินเดียเลยแล้วก็คนอินเดียเน้นย้ำมาว่าต้องต้มสดหน้าบาร์นะครับเท่านั้นเพื่อรสชาติมันเป็น
อ่า ต้มสดเท่านั้น
original ที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ได้สูตรมาแล้วเดี๋ยวจะต้มให้ดู
หรอ ว้าว เฮ้ยดีจังเลยค่ะเย้
นะครับ อืม
อืมอันนี้ก็คือต้องชิมตอนร้อนๆเลยใช่ไหมคะงั้นขอชิมอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ใช่
คือเขาจะมีกลิ่นความหอมของชา
อืม
แล้วก็คือตอนแรกเราเราจะเข้าใจว่ามีความเป็นชานมอะแต่มันไม่ใช่มันมีความเป็นเครื่องเทศด้วยอะ
อืม ใช่
มันเป็นรสชาติชาที่แบบแปลกมากเลยทุกคนเป็นชานมแต่มีกลิ่นของเครื่องเทศแต่พอกินเข้าไปมันรู้สึกมันโล่งนะคะ
อืม
เนาะรู้สึกแบบมันมันโล่งเลยอะแล้วเมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนู signature ของที่ร้านเลยด้วยไหมคะโอ้โหเลิศมากเลยค่ะโอ้ชิมเมนู
ใช่อืม
signature ไปแล้วงั้นเดี๋ยวพอขออนุญาตไปชิมเมนูทั้งหมดนี้ก่อนแล้วกันนะคะพี่โฟค่ะไม่ไหวแล้วค่ะท้องร้องมากไปลุยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากเมนูไทยๆก่อนเลยดีกว่าทุกคน โอ้ยนี่ทุกคนดูเป็นแบบไข่เจียวจริงจังมากมีทั้งแบบเหมือนมีหอมหอมแดงแล้วก็มีพริกด้วยแต่ว่ากินกับเบเกิลนะคะเดี๋ยวมาชิมดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คือไข่เจียวนั่นแหละไข่เจียวหมูสับแต่พอกินกับเบเกิลก็แบบ เข้ากันอยู่นะทุกคน อืมอร่อยมากอ่ะ อันนี้เป็นชาเขียวนะคะทุกคนนะว้าวอุ้ยเนื้อเขาจะดูแบบว่าหนึบๆนิ่มๆนิดนึงนะความขมของชาเขียวจะไม่ค่อยออกรสชาติเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนมันจะมีความหอมแบบเหมือนหอมเนยนัวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรุบๆของถั่วค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ชิมเมนูทั้งหมดแล้ว
โอ้โห คือพาไม่คิดมาก่อนเลยว่าร้านชาจะมีอะไรที่มากมายขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเมนูทุกเมนูวันนี้เนี่ยคือ
อืม
อร่อยมากจริงๆ
โอ้ขอบคุณครับ
อร่อยจริงๆค่ะทุกคนคืออยากให้มาลองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชาที่เป็น
อืม
signature หรือว่าชาในรูปแบบอื่นๆนะคะ
อืม
แต่ที่ชอบส่วนตัวจะเป็นขนมชาม ผู้หญิงน่าจะชอบเนาะเพราะมันจะ
อืมอ๋อ สายสายหวานเป็นสายหวาน
หอมๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เมนูเบเกิลก็อร่อยมากๆเลยด้วย
โอ้
และที่สำคัญคือได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย คราวนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชมอยู่สนใจอยากจะมาที่นี่บ้าง เปิดปิดวันไหนยังไงบ้าง
เปิดทุกวันครับตามที่อินประมาณแปดโมงถึงหกโมงเย็นครับ
น
อืมี่
อ่าแล้วติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
อืม เอ่อจะมี Facebook นะครับ TikTok แล้วก็
ค่ะ
ไอ จี ของร้านนะครับก็คือ
อ่ะ
T T In Experience เลยครับอืม
อืมก็ search ไปใน Google ได้เลยมีทุกช่องทางนะคะ
ใช่ครับ อืม
วันนี้ค่ะขอบคุณพี่โฟกมากๆเลยนะคะ ที่ให้พาวได้มีโอกาสมาสัมผัส ทั้งเรื่องของรสชาติชาแล้วก็เวิร์กช็อปต่างๆด้วย
ครับผม
happy มากๆค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
กระเพาะปลาเป็นของคุณแม่เก็บมาสี่ห้าสิบปีแล้วที่คุณแพรวทานเนี่ยชิ้นหนึ่งก็ลองไปคำนวณราคาเอาค่ะตามอายุ
สี่ห้าสิบปี
The Destination.
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จัดโครงการ อี แก ดี ไอ จี วอร์ ต่อเนื่องเป็นปีที่ หก ซึ่งปีนี้มาในหัวข้อ Talk to Energy Challenge เฟ้นหานิสิตนักศึกษาและ First Jobber ทั่วประเทศ อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี รวมทีมอย่างน้อย สาม คน ผลิตคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย เพื่อเผยแพร่ผ่านช่องทาง TikTok ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับกติกา รอบแรก ผลิตคลิปในหัวข้อ Being with We Hashtag กฟผ.สร้างสุข เพื่อแนะนำทีมและเล่าถึงการผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย รอบที่ สอง หัวข้อ Smart Energy Storytelling Hashtag กฟผ.องค์กรแห่งการเรียนรู้ และรอบที่ สาม หัวข้อ กฟผ.กับการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานแห่งอนาคตที่ยั่งยืน Hashtag ห้าสิบห้า ปี กฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน โดยทีมที่ผ่านการคัดเลือกจะได้ศึกษาดูงานโรงไฟฟ้าพระนครเหนือจังหวัดนนทบุรี และโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดอุบลราชธานี เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page DigiWall หรืออีเมล digiwall dot content หก at sign gmail dot com
The Destination.
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมวยค่ะ เจ้าของร้านเตียบายหมวยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรว
ชื่อพี่หมวยที่อยู่หน้าร้านนี่คือได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เราใช้อีกชื่อหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นชื่อเตียล่ะ
อ่าแต่ก่อนนี้เราใช้ชื่อเล่งหงบายหมวย
อ่า
อ่าถามว่าบายหมวยนี่คือเจ๊หมวยเองนะคะแต่ก่อนเนี้ยที่เราใช้ชื่อเล่งหงบายหมวยก็คือตั้งแต่สมัยคุณพ่อโอ้โหถ้าไปถึงบรรพบุรุษนี่อากงและมาจากเมืองจีนเสือผืนหมอนใบ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นแบบบรรพบุรุษเลย
มาทำภัตตาคารที่เมืองไทย
อืมค่ะ
ด้วยพ่ออากงพ่อของพ่อเป็นพ่อครัว
อ๋อ
คุณพ่อก็ลงครัวตั้งแต่สิบสอง
โอ้โห
แล้วพอมาแต่งงานกับแม่ก็เลยมาเปิดภัตตาคารถ้านับคุณพ่อที่ทำภัตตาคาร
ค่ะ
นะคะเป็นรุ่นที่สองแต่ถ้าถามว่าบรรพบุรุษที่ทำร้านอาหาร
รุ่นที่สอง ก็ถือว่าสามแล้วนะเนาะ
ก็ รุ่นที่สามใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยเราอยากจะคำนึงถึงคำว่าบรรพบุรุษแซ่เตีย คุณแพรวแซ่
อ๋อเธอแซ่ตั้งค่ะเออ
เราคนจีนจีน
เป็นจีนแต้จิ๋ว
แต้จิ๋วเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอาหารของเล่งหงนิวเปงเชียงเป็นอาหารจีนสไตล์แต้จิ๋วค่ะ
อ๋อ อุ๊ยดีจัง ค่ะ โอเคอยากชิมเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
โอ้โหพี่หมวยขาเต็มโต๊ะมากๆเลยแล้วคือแต่ละเมนูน่ากินมากๆเลยค่ะจานใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่หมวยช่วยแนะนำเลยดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ได้ค่ะอันแรกสุดที่พี่จะแนะนำก็คือปลากระโดดกำแพงค่ะอันนี้
อ๋ อพระกระโดดกำแพงเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะเป็นซุปน้ำใสนะคะที่เราใช้เวลาเคี่ยวเฉพาะน้ำซุปนี่ประมาณสามวันแล้วก็ตัวกระเพาะปลาสดที่อยู่ในซุปน้ำใสเนี่ยค่ะเป็นกระเพาะปลาตัวใหญ่ๆเลยที่เราเอามาทำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ โอ้ ชิ้นใหญ่มาก
แล้วก็จะมีเป๋าฮื้อมีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาหารบำรุงของฮ่องเต้คนคนจีน
อืม อา ทำไมถึงเรียกว่าพระกระโดดกำแพงคะพี่หมวย
อ่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะเวลาเขาทำอาหารให้ฮ่องเต้เนี่ยมันจะเป็นอาหารที่วิเศษมากแล้วพอเวลาต้มร้อนๆเนี่ยกลิ่นมันจะมากับอากาศ
อา ของจริง ค่ะ อา
พระก็เลยต้องกระโดดข้ามกำแพงไปทาน
ที่มาเป็นแบบนี้นี่เอง
รายการต่อไปนะคะไก่แช่เหล้าค่ะ
น่ากินมาก ค่ะ อันนู้น
เป็นไก่บ้านอันนี้อร่อยมากเนื้อนุ่มหนังกรอบแล้วตัวเนื้อเขาเองเนี่ยเขาจะมีรสชาติความหวานหอมของเขาอันนี้เป็นไก่เลี้ยงธรรมชาติค่ะเป็นไก่แช่เย็นเราจะทานเย็นค่ะทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะของเราที่เราทำขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ อานี่ ค่ะ
นะคะ
มีน้ำจิ้มด้วย
อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำก็คือผักกาดดองน้ำมันงาอันนี้ทานก่อนทานข้าว
ค่ะ อา อ๋อ
อันนี้เราจะมีความกรอบตามธรรมชาติแล้วก็น้ำมันงานี่เป็นน้ำมันงาฮ่องกง
อุ๊ยน่ากินมาก ค่ะ อุ๊ยกลิ่นหอมเลยนะ
อันนี้ นะคะคุณพ่อบอกคนเราทำอาชีพใดๆต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
ค่ะ อา
นี่คือคติพจน์ประจำตัวของคุณพ่อว่า
ค่ะ
อะไรที่ของไม่ดีที่ทำแล้วเรากินไม่ได้ก็ขายลูกค้าไม่ได้
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นการคัดสรรวัตถุดิบของพี่เนี่ยก็อย่างเช่นกุ้งแชบ๊วยเนี่ยเราก็จะเป็นกุ้งจากทะเลธรรมชาติเราไม่ใช้กุ้งเลี้ยงเพราะว่าเราถือว่าเราอยาก่จะนำสิ่งของดีๆให้กับคุณลูกค้าได้ทาน
ค่ะ อ๋อตัวใหญ่มาก นี ค่ะโอ้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
เพราะอะไรคะคุณแพรว
ค่ะ
ถ้าลูกค้าทานของดีลูกค้าสุขภาพดีแข็งแรง
ใช่
แล้วลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าเรายืนยาวเพราะอายุจะยืนยาวค่ะ
อา นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ
นี่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำของดีให้ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้ามาร้านเรายาวๆแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะพี่หมวย
ขาห่านค่ะเป็นขาห่านที่นำเข้าจากโปแลนด์เพราะเมืองไทยเราไม่มีขาห่านใหญ่ขนาดนี้
อา
ตัวขาห่านเองนี่จะใหญ่มากที่สำคัญก็คือวิธีการทำของเราเนี่ยจะทำให้ทำยังไงให้มัน
โอ้โฮ
นุ่ม เนี่ยจะนุ่มๆนะคะ ตัวนี้จะเคี้ยวแล้วหนึบหนับหนึบหนับอันนี้ค่ะจะอร่อยมากแล้วเราไปทำพะโล้สูตร
อ๋อ นี่ขาใหญ่จริงด้วยค่ะทุกคน
อ่าและที่อร่อยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวบะหมี่ค่ะ
อา
บะหมี่ของเราจะเป็นเส้นยืดๆเลยเคี้ยวแล้วจะอร่อยมากเลยนี่ค่ะ
นี่ ว้าว นี่หม้อนี้คืออะไรอะคะ
อ่าอันนี้เป็นปลาเต่าต้อยต้มบ๊วยต้มบ๊วยเนี่ยเป็นสูตรจีนแต้จิ๋วเลยนะคะแล้วก็เราก็ใส่ขิงใส่บ๊วยปรุงรสชาติแล้วก็ปลาเต่าต้อยนะคะเป็นปลาเต่าต้อยที่เราแล่เป็นชิ้นๆออกมาที่สำคัญเราก็จะใส่เหล้าจีนเข้าไป
อื ม อา ค่ะค่ะ อ๋อ เราราดไปอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะจะหอมขึ้นในเหล้าจีนอันนี้เป็นเหล้าสำหรับปรุงอาหารนะคะ
อ๋อ
คราวนี้ปิดท้ายเราจะต้องจบด้วยของหวานไหม
อา ดีเลยค่ะ
อ่าอันนั้นก็เป็นเผือกทองคำก็คือเผือกกวนที่เรากวนเองไม่หวานนะคะ
อ๋อ
ใส่เม็ดแตงเม็ดกัวจีนะคะ
อื ม
แล้วก็อันต่อไปก็เป็นโอนิโป๊ยเซียนก็จะมีข้าวเหนียวเผือกแล้วก็แปะกล้วยกับพุทราเชื่อมตัวอย่างย่อยๆที่เรานำเสนอวันนี้
อ๋อ อันนี้ ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเต็มโต๊ะมากๆเลย เราเริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะพี่หมวย เราต้องเริ่มจาก
ค่ะ ผักกาดดองน้ำมันงาค่ะ
อันนี้ก่อนเลย อาเขาบอกว่า
คุณแพรวจะได้จะได้ชิมความกรอบธรรมชาติของผักกาดดองที่เราใช้วิธีการดองแบบธรรมชาติที่ไม่ใส่สารบอแรกซ์หรือสารให้มันกรอบ
อืม โอ้โฮ อืม ดีจังเลยค่ะเรียกว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยเนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็น้ำมันงาฮ่องกงค่ะ
นี่ อร่อยกรอบมากเลยค่ะ เราต้องไปต่อด้วยอะไรดีอะคะพี่หมวย
อืมพอเสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยนี่ค่ะพระกระโดด
อื ม
เป่าฮื้อนะคะ
ค่ะ ซุปหอมมากเลยอะค่ะ
เพราะว่าเราใช้พวกซี่โครงหมูนะคะกระดูกหมูเนื้อหมูตุ๋นเราจะต้องไปตุ๋นในซึ้งนึ่งใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงเฉพาะตุ๋นนะคะ
อืม อืม กว่าจะได้นะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้เมนูนี้ทุกคนคืออยากจะให้ดูว่ากระเพาะปลาแบบมีความนุ่มมากเลยนะ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มาก ขอลองชิมดูนะคะ อืม
กระเพาะปลาที่นี่เราพิเศษตรงที่ว่าเป็นของคุณแม่เก็บมาสี่ห้าสิบปีแล้วที่คุณแพรวทานเนี่ยชิ้นหนึ่งก็ลองไปคำนวณราคาเอาค่ะตามอายุ
อืม คุณ สี่ห้าสิบ ปี
ใช่ค่ะแต่
ว้าว
คนนี้ต้องสั่งจองนะคะเพราะว่าเราจะคัดของที่พิเศษมากมาให้
อร่อยมาก อืม อืม อา โอ้โฮ เมนูต่อไปค่ะ อยู่ตรงหน้าพอตรงนี้ เป็ดปักกิ่งมาเรามาชิมด้วยกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้
น่ากินมาก แล้วคือตัวแป้งแบบเปิดฝามาคือหอมมากเลย มาเรามาชิมกันดีกว่า
ที่สำคัญจะได้ความหอมของของหนังเป็ดที่มันเป็นกลิ่นของเป็ดเอง
ใช่
อันนี้เราใช้วิธีการย่าง
ค่ะ
ย่างทั้งตัว แต่ถ้าเป็นการราดน้ำมันแล้วเนี่ยคุณแพรวจะไม่ได้กลิ่นความหอมของเป็ดเลย
อืม อืม หอมจริงนะคะทุกคนคืออยากให้มาลองชิมจริงๆ คือหอมมาก อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยอันนี้ กลิ่นหอมมาก มาเดี๋ยวเรามาคีบปลาลงไปในหม้อกันค่ะ
น่าจะได้ที่แล้วค่ะ
อืมหน่อยนึง
อ่าเราก็จะคีบใส่ถ้วยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะอืม
อ่าลองชิมน้ำซุปดูก่อนนะคะน้ำซุปแล้วก็เนื้อปลาว่าเป็นไงบ้าง
ขอชิมน้ำซุปก่อน
ชื่นใจไหมคะ
น้ำซุปรสชาติดีมาก ชื่นใจมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆ เค็มๆ
แล้วมันก็จะหอมกลิ่นขิงด้วยค่ะ
อืม ส่วนนี้นะคะ เนื้อปลาที่เลย เนื้อปลาสดๆ มันกินแล้วมันอร่อยแบบนี้นี่เองนะคะ ที่สำคัญคือวัตถุดิบเนาะ อย่างที่พี่หมวยบอก แต่ละเมนูคือวัตถุดิบดีมากจริงๆค่ะทุกคน อยากให้มาลองชิมกันจริงๆนะคะ คือตอนนี้อยากจะบอกว่าเมนูที่โต๊ะคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นขอไปตั้งใจกินก่อนแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าสนใจก็ตามมาได้นะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปชิมให้ครบเลยดีกว่า
เป็นไงบ้างคะคุณแพรวันนี้
โอ้โห ทุกเมนูคืออร่อยมากจริงๆค่ะ เอาจริงๆนะคะ คือพอแบบไม่เคยทานอาหารจีนที่รสชาติดีแบบนี้มาก่อนจริงๆพี่หมวย แล้วคือวัตถุดิบทุกอย่างอ่ะด้วยความที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วอะค่ะทำให้ทุกเมนูอร่อยมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็อิ่มมากค่ะ ได้ครบเลยทั้งคาวทั้งหวาน เห็นเมนูอาหารวันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะแวะมาชิมแบบแพรวบ้างแล้วล่ะค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะพี่หมวย
ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ เลยลาดพร้าวมานิดนึงนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น แวะมาชิมได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดตามทั้งเบอร์ช่องทางโซเชียลต่างๆ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ ต้องแวะมาให้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่หมวยมากๆค่ะ
ขอบคุณคุณแพรวค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาไปถึง สอง ร้านเลยทีเดียว ร้านแรกเนี่ยก็คือ Tea In เป็นร้านชาที่ช่วยในการแบบ healing ได้ดีมากๆ แล้วก็เหมาะกับสังคมปัจจุบันมากๆเลย ใครที่เครียดๆอยู่นะคะ แวะไปร้านนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าก็ผสมผสานกับร้านนี้ได้ดีเหมือนกันนะ อย่างร้านเตียบายหมวยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นร้านอาหารจีนนะคะ ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นภัตตาคารเลยแหละ แล้วก็มีการคัดสรรในเรื่องของวัตถุดิบในการทำแต่ละเมนูได้ดีมากๆ ทำให้เรากินแล้วเนี่ยก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจสองร้านนี้ตามแพรวมากันได้เลยค่ะ อยู่เส้นลาดพร้าวนี่เองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยใครชมรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทัน ไม่เป็นไรเลยไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
The Destination.